สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์บอลให้ฟังกันอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ค่ำคืนที่ผ่านมาที่ผมวางแนวทางไว้ให้ น่าเสียดายครับชัคตาร์โดเนตสก์นั้นแพ้ให้กับลีเกียวอร์ซอหนึ่งประตูต่อสองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ฟินกันจัดเต็มข้อนะฮะเพราะว่าหนึ่งคู่นี้คู่ชัคตาร์โดเนตสก์เนี่ยผมไม่ได้ให้ในบ้านเลย เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนดูกระแสเป็นทุกคนจะเห็นว่าก่อนเริ่มเกมเนี่ยชัคตาร์โดเนตสก์ลงไปเหลือปอปาสองตัวเลยทีเดียว ซึ่งมันแปลกมากนะครับทำให้ผมเนี่ยไหวตัวทันนะครับบอลช่วงนี้ทุกคนครับมันจะมีการขยับของกระแสค่อนข้างเยอะนะครับไปขยับตอนดึกๆนู่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเนี่ยจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อย่างเพื่อนๆในบ้านเมื่อคืนนี้ ผมบอกตรงๆนะครับ เต็มข้อจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น สาม คู่นะครับ ผมรับกินทางด้านของเรดบูซาบวกให้ไปทางด้านของเฟเรนวาลอสซี่หวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ยังให้โกเฮดอีเกิลด้วย รวมไปถึงยังบอยนะครับ มาหมดเลย สาม คู่ แล้วอัลบั้มเนี่ยก็แตกเพิ่มอีกหนึ่งอัลบั้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วอยู่ในบ้านดีกว่าแน่นอน ใครที่สนใจอยากจะเข้าบ้านรับแนวทางมากกว่านี้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ท่านนั้นปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ เจอทางเข้าแน่นอนนะครับ เอาไปเพิ่มเพื่อนแล้วทักมาหาผมได้เลยนะครับ และก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ การเคาะจอสองครั้งเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องผมหรือช่องไหนๆก็ตามนะฮะอยากให้ทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับ ผมขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปกันที่คู่นี้ดีกว่าครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษ เป็นคู่ระหว่างเปรสตันนอร์ทเอนด์จะต้องเปิดบ้านพบกับดาบคู่นะครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับพูดกันถึงผลงานก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าเปรสตันผลงาน สอง นัดที่ผ่านมาย่ำแย่ครับ แพ้คาบ้านให้กับเบอร์มิงแฮม แล้วก็บุกไปแพ้เวสต์บรอมวิชอาร์เบียนสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเชฟยูเนี่ยนะครับผลงานดีขึ้นนะสองนัดหลังสุดเนี่ยชนะ สอง นัดรวดเลย เป็นการชนะวัตฟอร์ดแล้วก็ชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับ แต่ว่าผลงานก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์เนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของความพร้อมวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่าดูแล้วจะยังมีอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลายรายนะไล่ไปตั้งแต่กองกลางตัวหลักอย่างกุสตาโวฮาเมอร์ก็ยังไม่พร้อมนะครับ รวมไปถึงด้านของทอมเดวีสนะครับเบนกอตฟี่ก็ยังไม่พร้อมด้วยนะครับโอลิเวอร์อัพบาสเตอร์นะครับก็ยังไม่พร้อมนะครับซึ่งถ้าเทียบกันกับเปรสตันเองเปรสตันเองวันนี้ก็ถือว่าตัวเจ็บเก่าๆเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเบรดี้นะครับวิลคีนนะครับแบรดพอตอะไรเงี้ยนะครับจอร์แดนทอมสันนะครับโพวาเลนติโนนะครับก็ยังลงไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมาดูเนี่ยผมว่า พอๆกันนะเรื่องความพร้อมนะครับสถิติที่ผ่านมาเป็นเชฟยูครับทำได้ดีกว่าเอาล่ะทุกคนคู่นี้นะครับดูเหมือนว่าทางด้านของเชฟยูจะดีขึ้นนะครับนะแต่ว่าการเจอกับเปรสตันในบ้านกับสภาพแบบนี้เนี่ยผมยังมองว่าเป็นทางด้านของเปรสตันซะมากกว่าที่ดีกว่านะครับแล้วด้วยกระแสวันนี้เท่าที่ดูยังเป็นกระแสของเปรสตันอยู่นะครับ แต่ว่ารอบดึกเนี่ยอันนี้เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากได้แม่นๆจริงๆเนี่ยนะครับว่ากระแสเป็นยังไงไหลยังไงไปตามในบ้านได้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเอาณเวลานี้ต้องมองที่ เปรสตันนอร์ทเอนด์จะเปิดบ้านไม่แพ้แน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับหนึ่งคู่ในค่ำคืนนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้มากกว่านี้หรือว่าอยากได้กระแสชัวร์ๆแม่นๆไปตามในบ้านผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ